สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาป้อนผลไม้นะคะจำนวนทั้งหมด 23 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราเทใส่กระมังให้คุณยายแสงดาวเลยนะคะ ก็เป็นคะแนนนะคะของพี่ๆแฟนคลับนะคะ JENLISA วง blackpink นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมนะคะ ช่วยช้างตกงานนะคะ เมตตาครอบครัวคุณยายแสงดาวช่วยช้างตกงานอยู่ที่ภูเก็ต2เชือกนะคะ เป็นจำนวนทั้งหมด 23 ตะกร้านะคะแล้วก็จะเทใส่กระมังให้คุณยายแสงดาวนะคะ เต็มกะละมังพอดีเลยนะคะกะละมังใหญ่ๆให้คุณยายเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ คุณยายกินกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับ JENLISA blackpink นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเมตตานะคะ ป้อนผลไม้คุณยายแสงดาวนะคะแม่ควรก็ขออวยพรให้นะคะ ขอให้ผลบุญหนุนนำกลับไปนะคะ ให้พี่ๆแฟนคลับ JENLISA นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆกันเลยนะคะ ให้ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละทรัพย์อันมีค่านะคะ มาป้อนผลไม้คุณยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ขวัญก็ไม่มีสิ่งไหนตอบแทนให้ได้นะคะ ก็มีแต่คำอวยพรมีแต่คำขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณคะแนนน้ำใจของพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาช่วยช้างตกงานนะคะ แล้วก็ขอให้นะคะ เจนนี่นะคะ แล้วก็ลิซ่านะคะแล้วก็วง blackpink เลยนะคะ ก็ขอให้มีผลงานปังๆออกมานะคะ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคนนะคะ ขอให้แบบว่าปังๆนะคะ ผลงานออกมาก็คือยอดวิวทะลุ หลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูคุณยายกินกันนะคะ นี่นะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะ ให้คุณยายแสงดาวกินนะคะ ผลไม้ของเราก็จะมีสับปะรดนะคะ แล้วก็ กล้วยให้คุณยายนะคะ ที่ภูเก็ตก็คือของแพงทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ของแพงมากๆเลยนะคะ แม่ขวัญก็มาทำไร่ผลไม้นะคะ เพื่อนำรายได้ไปจัดซื้อต้นสับปะรดนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ มีกันอยู่2เชือกนะคะ ก็มีเชือกนี้คุณยายแสงดาวนะคะ แล้วก็อีกเชือกหนึ่งนะคะ คุณยายจันดี คุณยายจันดีก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ อยู่อีกอำเภอหนึ่งเนาะ ช้าง2เชือกอยู่ต่างอำเภอกันนะคะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถมากินผลไม้ด้วยกันทั้งคู่ได้นะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็จะได้ต้นสับปะรดนะคะ เพราะว่าแม่ขวัญนำรายได้ส่วนนี้ไปจัดซื้อต้นสับปะรดนะคะ ซึ่งต้นสับปะรดก็เป็นอาหารหลักของช้างนะคะ ก็จำเป็นต้องซื้อให้นะคะ เพราะว่าจะได้มีอาหารกินที่เพียงพอนะคะ ต้นสับปะรดก็มีกากใยเยอะนะคะ กินเข้าไปก็จะอิ่มท้องอยู่ท้องนะคะ เพราะว่าหญ้าพ่อควานไปตัดหญ้าวันละ2รอบเลย แต่ว่ามันก็ไม่พอกินนะคะ ทุกคนค่ะ ดูคุณยาย <laughs> ยืนไขว้ขากินแล้วนะคะ ชิลมากนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณยายแสงดาวก็ใกล้กินใกล้จะหมดแล้วนะคะ กินอย่างเร็วเลยนะคะ คุณยายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายแสงดาวก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 23 ตะกร้านะคะ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ JENLISA มากๆเลยนะคะ ที่มาเมตตาครอบครัวคุณยายแสงดาวนะคะ ก็จัดป้อนคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ผลบุญหนุนนำกลับไปนะคะ ให้พี่ๆทุก ๆ ท่านนะคะร่ำๆรวยๆกันนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุก ๆ สิ่งทุก ๆ อย่างเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้โดยเร็ววันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ